วันนี้สัญญาณต่างๆในประเทศไทยมันค่อนข้างที่จะเป็นเชิงลบ ซึ่งไม่ได้เป็นสัญญาณที่จะส่งให้ทำธุรกิจเนี่ยมันประสบความสำเร็จ เรื่องของการทำมาค้าขาย มันอยู่ในช่วงของการชะลอตัว เพราะฉะนั้น ภาคเศรษฐกิจที่เป็นหัวใจหลักในการสร้างรายได้ให้กับประชาชน มันกำลังเริ่มที่จะติดขัด ถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีและก็ติดตามมาตลอด ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆเหมือนที่ผมพูด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเตือนก็คือ เราควรที่จะตระหนักอยู่เสมอว่าวันนี้สถานการณ์ไม่สู้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือประหยัดรายจ่ายตัดรายจ่ายออกไป ในขณะเดียวกันรายได้ก็พยายามรักษาให้มัน stable หรือคงที่นะครับ และถ้ามีโอกาสที่จะหารายได้เพิ่มก็หารายได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมก็นั่งอยู่บริเวณที่ผมถมนะครับ อยู่หน้าคอกวัวเดิมนะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้อะไรบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าภารกิจในแต่ละวัน ก็จะไปยุ่งอยู่กับเรื่องของการ ดูแลเรื่องของปลานะครับ การดูแลในแต่ละวันก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ สำหรับภารกิจวันนี้ที่โคกหนองนานะครับบรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มาที่โคกหนองนาก็เลย หว่านหัวอาหารนะครับให้กับ ลูกปลานิลลูกปลาทับทิมที่ได้อนุบาลไว้นะครับ และก็ได้ไปทำการให้อาหารปลานิลที่ได้ขุนนะครับอยู่ในกระชังทั้งหมดสองกระชังนะครับ แล้ววันนี้ก็เลยได้เริ่มที่จะ ตีสะพานไม้นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นทางลงไปยังกระชังที่สามนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ทำสะพานมันไม่สะดวกต่อการ ให้อาหารปลานะครับเพราะว่า กระชังมันอยู่ห่างจากฝั่งเป็นระยะที่ไกลพอสมควรนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ทำการตี สะพานไม้นะครับ ก็ คิดว่า น่าจะใช้เวลาอีกหลายวันพอสมควรนะครับเพราะสะพานค่อนข้างไกลนะครับค่อนข้างยาว ผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วย วิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่า ในการที่จะ เตรียมการรับมือกับอนาคตของประเทศนะ คุณหมอคิดว่าสถานการณ์มันจะไปในทิศทางไหนและมีแนวโน้มที่จะดีหรือเปล่าเพราะว่า จากช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามันค่อนข้างมีความสับสน มี เรื่องราวต่างๆออกมาทุกวี่ทุกวันนะครับ ผมคิดว่าถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ วันนี้เราค่อนข้างที่จะต้องยอมรับความจริงนะครับว่าสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียด ทุกภาคส่วนของโลกเลยนะครับไม่ได้มีความสงบและก็มีความขัดแย้งกันไม่ว่าจะเรื่องของ ทางการทหาร หรือจะเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้า เข้ามาใกล้เราตอนนี้เราเองก็ยังมีความขัดแย้งที่ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วน่าจะลากยาวนะครับก็คือความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมร เพราะว่าการแก้ปัญหามันยืนอยู่บนความคิดที่แตกต่างของทั้งสองฝ่าย ฝ่ายไทยต้องการที่จะยืนอยู่บน พื้นฐานเดิมคือความสงบและก็ยึดในเขตแดนเดิมนะครับ และเขมรเองก็พยายามที่จะ ทำอย่างไรก็ได้ที่จะ สามารถที่จะแย่งชิงพื้นดินจากประเทศไทยไปได้นะครับก็พยายามที่จะ ทำเรื่องให้มันใหญ่โตก็คือการฟ้องไปยังศาลโลกอะไรแบบนี้นะครับ และเมื่อ มีการปิดด่านมีอะไรต่างๆ ผู้นำเขมรเองนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะ ปลุกเร้ามวลชนพยายามที่จะหาทางที่จะ ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยไม่ดีในสายตาของคนเขมร และก็พยายามที่จะ บอยคอตสินค้าไทยหรือว่าการใช้บริการในประเทศไทย และอาจจะลุกลามบานปลายไปถึงขั้นของการที่จะบีบบังคับให้แรงงานของเขมรเองกลับไปยังประเทศ กัมพูชานะครับ นี่แหละครับคือความขัดแย้งที่เราพบเห็น สิ่งที่ผมอยากที่จะวิเคราะห์และให้ท่านผู้ชมเตรียมการณวันนี้คืออะไร สถานการณ์โดยภาพรวมทั้งโลกนี้ไม่ได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราควรระมัดระวังที่สุดก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของการ เก็บเงิน และก็เรื่องของการหารายได้ ถ้าเรากลับมาวิเคราะห์สถานการณ์ภายในประเทศเอง วันนี้ คนที่มาทำหน้าที่บริหารประเทศ มาเป็นรัฐบาลมาเป็นผู้นำ ก็ยังมีความสับสนวุ่นวาย แต่ละวันก็ทำเหมือนลิงแก้แห แก้ปัญหานี้ปัญหานั้นก็ตามมานะครับ ปัญหาต่างๆ ประเทศไทยค่อนข้างที่จะฝังรากลึกมานาน เพราะสาเหตุคือประเทศไทยเองไม่ได้แก้ปัญหาตามแบบแผนหรือ ตาม แผนงานโครงการที่วาง มันเป็นการที่ใครเข้ามาบริหารประเทศ ก็สร้างนโยบายใหม่ สร้างแผนงานโครงการใหม่ ลบของเก่าทิ้ง สร้างของใหม่ขึ้นมา มันเป็นการสูญเสียงบประมาณ มันเป็นการทำงานซ้ำซ้อน มันเป็นการรื้อและก็ทำใหม่ โดยที่เสียเวลา เพราะว่าแผนงานโครงการต่างๆ กว่าที่จะเกิดขึ้น ผมเชื่อว่า มันย่อมเกิดมาจากการที่แต่ละฝ่ายได้คิดแล้ว เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีดีบ้างตกหล่นบ้าง ผมก็อยากให้พวกเราคิดว่าอะไรที่มันเป็นแผนงาน รัฐบาลก็ควรที่จะสานต่อให้มันจบภารกิจ แต่ถ้าอะไรประเมินแล้วมันตก ก็ต้องยกเลิกนะครับ ไม่ต้องดันทุลัง ความขัดแย้งทางพรรคการเมือง ความขัดแย้ง เรื่องของผลประโยชน์ ตำแหน่งกลุ่มก๊วน อะไรต่างๆ หรือคดีต่างๆ ที่วันนี้ มีการ พิพากษาหรือมีการดำเนินคดีกันนะครับ แล้วก็มวลชนอะไรต่างๆ ซึ่ง มันเริ่มเข้าสู่โหมดของการตะลุมบอลกัน ปัญหาภายในประเทศไทยมันเป็นปัญหาที่ ไม่ได้ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงพวกเรานะครับ ในฐานะที่เป็นประชาชน วันนี้พวกเราก็ ควรที่จะ อยู่ในที่ตั้ง ควรที่จะระมัดระวัง และอย่าพยายามที่จะ ทำอะไรที่ทำให้เกิดความเสียหายหรือความสิ้นเปลือง โดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนนั่นคือปัญหาใหญ่ ทุกวันนี้ ผมคิดว่าหลายๆคนกำลังมีปัญหาเรื่องปากท้อง เพราะผมสังเกตได้นะครับ ผมมาอยู่ในชนบทเนี่ย ชาวบ้าน หลายๆคนนะครับ แม้กระทั่งเงินที่จะซื้อข้าวกินจะซื้ออาหารประทังชีวิตยังยากลำบากเลย แล้วนับประสาอะไรกับคนทั้งประเทศ ซึ่งวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการว่างงาน เรื่องของ ตำแหน่งงานต่างๆ ซึ่งมันค่อนข้างหาได้ยาก สถานการณ์ของประเทศก็ไม่ได้เอื้อต่อการที่จะทำให้ ระบบของธุรกิจหรือการลงทุน มันสดใส แต่มันกลับจะเป็นอยู่ในภาวะชะงักงัน การค้าการขายต่างๆวันนี้ต้องยอมรับครับว่า คนที่ทำธุรกิจอยู่รอดได้เนี่ยถือว่าเก่งมาก โดยส่วนใหญ่วันนี้ ล้มไม่เป็นท่า สาเหตุมันมาจากหลายสาเหตุ เนื่องจากว่าวันนี้เราต้องยอมรับนะครับ สินค้าจีนราคาถูกเข้ามาตีประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และก็มีการที่ผู้ประกอบการคนไทยเอง ก็เริ่มที่จะไม่สามารถที่จะยืนระยะได้ ยืนระยะหมายถึงว่าไม่สามารถจะผลิตสินค้าไทยได้ ไม่สามารถที่จะเอาราคาหรือเอาสินค้าที่มีคุณภาพ มาต่อกรกับสินค้าราคาถูกจากจีน ระยะยาวเนี่ยผมว่าประเทศไทยจะค่อนข้างเกิดภาวะเดือดร้อนเรื่องของไม่มีเงินในการที่จะจับจ่ายใช้สอย วันนี้คนที่ยังมีอำนาจในการซื้อหรือมีรายได้ที่ยังไม่ได้เดือดร้อนส่วนใหญ่ก็คือคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้าราชการ ที่มีเงินเดือนประจำแต่ก็อย่าชะล่าใจไป เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศชาติมันเดือดร้อน ทุกคนแหละครับในประเทศก็ย่อมได้รับผลกระทบ ถ้าจะให้ผมคาดการณ์ณวันนี้นะครับ ผมอยากท่านผู้ชมดูเหตุการณ์ต่างๆ และประเมินด้วยตัวท่านผู้ชมเอง บางครั้งการที่ผมประเมินออกไป ผมดูแล้วผมวิเคราะห์จากภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของต่างประเทศ และข้อมูลภายในประเทศไทย และสถานการณ์หรือสิ่งที่มันเป็นสัญญาณบอกเหตุจากพี่น้องประชาชนคนไทยเอง วันนี้สัญญาณต่างๆในประเทศไทยมันค่อนข้างที่จะเป็นเชิงลบ ซึ่งไม่ได้เป็นสัญญาณที่จะส่งให้ทำธุรกิจเนี่ยมันประสบความสำเร็จ เรื่องของการทำมาค้าขายมันอยู่ในช่วงของการชะลอตัว เพราะฉะนั้นภาคเศรษฐกิจที่เป็นหัวใจหลักในการสร้างรายได้ให้กับประชาชน มันกำลังเริ่มที่จะติดขัด ถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีและก็ติดตามมาตลอด ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆ เหมือนที่ผมพูด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเตือนก็คือ เราควรที่จะตระหนักอยู่เสมอว่าวันนี้สถานการณ์ไม่สู้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือประหยัดรายจ่ายตัดรายจ่ายออกไป ในขณะเดียวกันรายได้ก็พยายามรักษาให้มัน stable หรือคงที่นะครับ และถ้ามีโอกาสที่จะหารายได้เพิ่มก็หารายได้ ถ้าเราประคองไปได้ และสถานการณ์ของประเทศมันดีขึ้นในอนาคต เราก็จะมีโอกาสในการที่จะสร้างอนาคตที่สดใส แต่ณวันนี้สถานการณ์ณขณะนี้การประคองคือดีที่สุดนะครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านผู้ชม ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ